ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม LINE Play อีกเช่นเคยนะคะ คือที่บอกว่า <laughs> อันนี้คือใกล้หมดเวลาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะคลิปนี้จะสุ่มเอาของบางอย่างนะคะ สักรอบหนึ่งเอามาเก็บไว้นะคะ จริงๆอยากได้ของ Super Upgrade ละแต่ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้เยอะแค่ไหนในการสุ่ม เราก็ได้มานะคะ ก็มันจะหมดเวลาแล้วด้วย เดี๋ยวรออันใหม่ดีกว่านะคะ นี่นะคะเราจะมาไขตู้แห่งความลับของ Magic Box กันนั่นเองนะคะ ไหนๆมันก็มีแล้วเนอะก็เลยแบบ อ่ะโอเค ฉันไป ฉันเอาของ Magic เอาอะไรนะ ของตู้ก็ได้นะคะ อาจจะเมาๆหน่อยนะคะ เพราะว่ากินยาเข้าไปแล้วมันก็จะเบลอๆนิดนึง โอเค เรามาใส่ของกันเลยดีกว่าค่ะ นาเปลี่ยนของนี่ แล้วก็เมคอัพอันนี้มา โอเค รับของขวัญกันนะคะ มาเวย มาเวย รับของขวัญฮันโนได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะไปรับของแล้วก็ใส่ตากันนั่นเองนะจ๊ะ เป็นตาสีขาวแบบ เอ้ย เดี๋ยวไม่ให้จะสุ่มกาชาโอ้คือตอนเนี้ยบัตรกาชาเยอะมาก ซึ่งอีก6วันมันถึงจะแบบเปลี่ยน แต่ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่า กาชาอื่น จะมาอีกเมื่อไหร่ ลองดูวันสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดวันสุดท้ายแล้วมันยังไม่มีกาชามาใหม่ อาจจะต้องสุ่มกาชา VIP อะไรอย่างนี้นะคะ คือจริงๆก็ไม่น่ารีบกดรับหรอก แต่ก็ เออ นะคะ มาเรามาดูตาตู้กันดีกว่านะคะ เราได้รับกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มาใส่กันเลยฮึบ อันนี้ โอ้เปลี่ยนปากหน่อย ปากหน่อย ปากนี่ ใช้ได้อยู่นะ มันก็จะแบวแบวแบบแบวแบวว่าขาบตามมันก็จะแบบแบวแบวนิดนึงนะจ๊ะ เอ้ยแบวเวอร์แบวเวอร์แบวเวอร์เลยแบวค่ะแบวนะคะแบวนะคะ เอ๊ะ จะทำคลิปต่อไปเลยดีหรือว่าจะทำคลิปสุ่มแยก เอาไว้ว่าคลิปเปิดตู้ขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ ก็วันนี้นะคะ ใครที่ลงกิจกรรมมาไว้นะคะ พี่จะทำการแจกของวันนี้นะคะ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ถึงอาจจะมา late หน่อยจะเป็น2 ทุ่มนะคะ จะ stream ผ่าน Facebook Fanpage นะคะ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย พิมพ์ค้นหากันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำการแชร์ในกลุ่มซื้อขายที่ทำการโพสต์ไปด้วย แล้วก็ทำการโพสต์ในไดไว้ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้นั้นทำการจะแจกของแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอให้วันนี้โชคดีสำหรับทุกคนนะคะ ของ 10 ชิ้นนะคะ ในวงเงิน 300 แคสนะคะ ถ้าน้องคือมีสิทธิ์เรียกได้แค่หนึ่งอย่างต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า มันเหลือแบบพอเหลือนิดๆหน่อยๆหรือว่ายังไงอาจจะมีโบนัสเสริมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ